มีหนุ่มคนหนึ่งเขาบอกว่าตัวเขาเนี่ยไม่เคยถึงสวรรค์เลยอึดจนเกินไปเขาชื่ออาร์ตเขาชื่ออาร์ตครับนามสมมุติ
เดี๋ยว
นามสมมุติ
เขาใช้ชื่อนี้เลยเหรอฮะคุณอาร์ตอ่ะเราใช้สมมติคุณอาร์ต
นามสมมุติแฟนสาวเขา26คบกันมา18เดือนก็ทุกอย่างดีหมดเลยแต่ว่ายกเว้นเรื่องเดียวคือเรื่องบนเตียงไม่เคยทำให้คุณอาร์ตเนี่ยทำนบแตกได้เลย
EFM Gentleman Man Man คุยกันครับ
มีหนุ่มคนหนึ่งเขาบอกชีวิตรักเขากำลังเครียดอันเนื่องมาจากเซ็กเขาบอกว่าตัวเขาเนี่ยไม่เคยถึงสวรรค์เลยอึดจนเกินไปเขาชื่ออาร์ตเขาชื่ออาร์ตครับนามสมมุติ นามสมมุติ
เขาใช้ชื่อนี้เลยเหรอฮะคุณอาร์ตอ่ะเราใช้สมมติคุณอาร์ต
นามสมมุติวัย 28 ปีแฟนสาวเขา 26 คบกันมา 18 เดือนก็ทุกอย่างดีหมดเลยแต่ว่ายกเว้นเรื่องเดียวคือเรื่องบนเตียงที่ผู้หญิงเนี่ยไม่ไหวไม่เคยทำให้คุณอาร์ตเนี่ยทำนบแตกได้เลยผู้หญิงเนี่ยก็เริ่มสูญเสียความมั่นใจว่าเป็นเพราะเขาเนี่ยไม่เซ็กซี่หรือเปล่าแต่คุณอาร์ตก็ยืนยันว่าจริงๆแล้วไม่ได้ผิดที่คุณผู้หญิงหรอก
อืม ครับ
อาร์ตเคยมีปัญหานี้ไหมอาร์ตเคยมีปัญหานี้ไหม
ไม่เคยมีปัญหาไม่เสร็จเลย
ล่ะ
มีแต่ไวไป
มีแต่ไวไป
บางทีถ้าร้างศึกมานานกลับเข้าไปสักครั้งหนึ่งยังไม่ทันได้ดึงดาบเลย
ตื่นเต้นเหรอ
ตื่นเต้น
แต่ว่าบางคนเขาถึงกับเป็นปัญหาหมอเต้ครับยังไงดีครับเคสนี้กับการเป็นคนที่ไม่เสร็จ
ครับจริงๆอายุ 28 ปีนะครับจริงๆอาจจะมีหลายสาเหตุหนุ่มๆสมัยนี้ก็อาจจะกินยาแล้วให้มันนานๆ
ฮะ อืมอืม
อย่าอึด
หน่อยเป็น2ชั่วโมงอะไรเงี้ยเพราะ
อืม
อืม
ยามันทำให้เสร็จยาก
อืมอืม
อืม
ใช่ครับนั่นเป็นสาเหตุหนึ่งหรืออีกสาเหตุหนึ่งก็คือแบบสูบบุหรี่อะไรเงี้ย
อืม
ครับ
อืม
ขึ้นขึ้นลงลงขึ้นขึ้นลงลงอยู่ได้ไม่นานแข็งไม่นานอะไรเงี้ยครับ
อืม อืม อืมอืม
คืออันนี้ต้องมาดูว่าภาวะหลังช้าของคุณอาร์ตเนี่ยเป็นมากน้อยแค่ไหน
อืม
ครับ
ครับ
<laughs> ก็คือถ้าน้อยๆเนี่ยคือสามารถมีอะไรกับคู่นอนได้
อ่าฮะ
ครับ
แล้วก็หลังได้เป็นบางครั้งระดับปาน
อ่า
กลาง
กลางเนี่ยคือหลังได้เฉพาะช่วยตัวเองแล้วก็ถ้าเกิดว่ารุนแรงก็คือว่าหลังได้เฉพาะตอนที่ช่วยตัวเองแล้วอยู่คนเดียวเท่านั้นด้วยครับ
ปานกลาง อืมอืม
แล้วก็ถ้าเกิดว่ารุนแรงมากเนี่ยก็คือว่าไม่หลังเลยหลังไม่ได้เลย
ช่วยตัวเองก็ไม่หลัง
โห
ใช่ครับจริงๆเกิดได้หลายวัยจริงๆสาเหตุมันก็มีอีกหลายสาเหตุ
อ่า
โอ้โห
ยุ่งยากนะครับ
แล้วอย่างนี้วิธีการรักษาในแต่ละระดับของความรุนแรงแล้วครับคุณหมอมันยากเย็นไหม
หนักนะ
ก็คือว่าหนึ่งคือต้องดูก่อนเลยว่าสาเหตุคืออะไร
อืม
อืม
ก็คือต้องเปิดอกคุยต้องคุยก่อน
คุยให้เจอสาเหตุก่อน
ใช่ครับถ้าเกิดว่า
อืม
อืม
คุยกับแฟนไม่รู้เรื่องอ่ะมาคุยกับหมอ
อ่
ครับ
อ่า
คุยกับหมอเลยจะได้รู้ว่า
า อ่าอ่า
ทีละ step ไป
เป็นอะไรกันแน่ก็คือมันมีสาเหตุมันมีเยอะมากครับต้องคุย
อืมอืม
แต่เรื่องยานี่แนะนำว่าอย่ากินนะถ้าไม่จำเป็นนะ
เงี้ยใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับแล้วคือยามันมีหลายแบบหลายมิลลิกรัมอ่ะ
อ่า
บางคนอ่ะจริงๆเอาสัก25มันก็ขึ้นแล้ว
อ่า
ใช่ไหมครับอันนี้กินไปเลย100เลย
ไม่ได้นะ
รอไปเถอะพรุ่งนี้ก็ไม่เสร็จ
เที่ยงก็แล้ว บ่ายสามก็แล้ว
โอ้โห
มันจะมีอย่างงังอยู่ในออฟฟิศอย่างเงี้ยเหรอ
ขนาดนั้นไฟไหม้แล้วมั้งเฮ้ย
ผู้หญิงอะ
ถ้าผู้หญิงไม่เสร็จใช่ไหมครับ
ครับ
ถ้าเกิดว่าไม่เสร็จเนี่ยเราต้องดูว่ากระตุ้น
อืมอืม
ถูกจุดหรือเปล่า
อืม
อืม
อันนี้ต้องรู้จักแล้วว่าที่กระตุ้นของผู้หญิงมันมีกี่จุด
ชอบตรงไหน
ครับ
เออ
มีจุดไหนบ้าง
เนี่ยอย่างน้องที่เขาส่ง
ครับ
inbox มาคุณหมอเขาบอกว่าถ้าเขาช่วยตัวเองข้างนอกเนี่ยเขาเสร็จเขาก็เลยรู้ว่าอ๋อเสร็จเป็นแบบนี้แต่ว่าที่เคยมีอะไรกับแฟนแบบที่มัน
ครับ ครับ
ใส่เข้าไปข้างใน
เข้าไป ข้างในเนี่ย
ไม่เสร็จ
ไม่เสร็จเออเขาเลยว่าเอ๊ะเขาแปลกไหม
อ๋อ อ๋อ น้องผู้หญิง26ปีใช่ไหมครับอ่ะ26ปี
ครับ อืม
คือหนึ่งต้องมาดูก่อนว่าให้เรากระตุ้นเนี่ยมีกี่จุด
อืม
อ่า
ครับ
อ่ะอันนี้คือรูปของผู้หญิงหันข้างไปขวาเนี่ยด้านหน้า
ครับ
อันนี้ด้านหลังนี่ก้น
ครับครับ
อ๋อโอเคครับ
นะครับเราก็ตัดกลางลำตัวเลย
ครับผม อ่าผ่าครึ่ง
ผ่าครึ่งเลย
ผ่าครึ่งลำตัว
อืม
ก็จะเห็นว่าอ่ะมีกระเพาะปัสสาวะ
อ่าครับ
แล้วมีท่อเนี่ยอีรูเนี่ยมี3รู
ครับ
อ่า
ครับ
รูแรกคือรูท่อปัสสาวะ
อ่
ครับ
นะครับเล็กๆต่อมาจากกระเพาะปัสสาวะเนี่ยรูที่2จะเป็นมีต่อมาจากมดลูก
า ครับ
ปากมดลูกแล้ว
อืม
ครับ
ก็ช่องคลอด
ครับ
อ่า
ช่องที่3คือทวารหนักของก้น
ครับ
ทวารหนักอ่า
อ่ะคราวนี้แต่ละจุดมีอะไรบ้าง
ครับ
อืม
จุดแรกเลยที่ทุกคนรู้จักกันคือแบบจุดนี้
ครับ
C spot หรือว่าคลิตอริส
ครับ
ครับผม
ผมไม่ได้มานั่งเรียนอะไรอย่างนี้นานแล้วเหมือนกัน
ใช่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 ผมชอบ
ดีว่ะ
ก็คือว่าเป็นปุ่มที่ทุกคนรู้จักดีคือปุ่มนี้เนี่ยถ้าเกิดเทียบไปแล้วเนี่ยมันจะเหมือนกับไอหัวของผู้ชาย
อ่า
อ่า
เพราะว่ามันมีที่มาจากที่เดียวกัน
อ๋
ครับ
ไอคลิตอริสเนี่ยมันก็มีหัวใช่ไหมครับ
อ
ครับ
อ่า
แล้วก็มันมีคอเป็นคอเป็นท่องเป็นแท่งนี่แหละ
อืม
อ่า
แล้วก็มันจะมีขาสองข้างที่แบบไอขาสองข้างเนี่ยในผู้ชายเนี่ยคือคล้ายๆกับเป็นฟองน้ำ
ครับ
อืม
สองข้างแล้วก็ในผู้หญิงเนี่ยมันเป็นขามันจะแยกออก
ครับ
อ่า
มันเหมือนเป็นตัววีแต่มันคว่ำอย่างเงี้ย
อ่า
ก็ไอตรงบนสุดตรงมุมเนี่ยก็จะเป็นคลิตอริส
อ๋
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่เรากระตุ้นกระตุ้นกระตุ้นเข้าไปเนี่ยมันขาโดนกระแทก
อ อ่า
หนึ่งคือขาโดนกระตุ้นและ
อ่า
ครับ
อันที่สองคือตรงหัวมันด้วยบางคนก็แบบพอในจังหวะที่กำลังมีอะไรอยู่เนี่ย
อืมอืมอืม
ครับ
ก็จะกระตุ้นตรงนี้ไปด้วย
อ่
อ่า
ใช่ไหมครับจะแบบปัดเหมือนกับโบกเหมือนกับอะไรพี่ปัดน้ำฝนนะพี่ปัดน้ำฝนนะ
าอ่า
อ่าอ่า
ที่ปัดน้ำฝนที่ปัดน้ำฝนไป
สะกิดไปเรื่อยๆสะกิด
ที่
ปัด
ไปเรื่อย
ปัดน้ำฝน
น้ำฝนสะกิดเงี้ย
ๆครับ
เอ๊ะทำไมรถอาร์ตไม่สตาร์ทเลยนะ
โทษนะคุณหมอปัดน้ำฝนประมาณเบอร์ไหนดีปัดน้ำฝนประมาณเบอร์ไหนดี
แล้วแต่
แล้วแต่เลย
อ๋อ
แล้วแต่สไตล์แล้วแต่
ดูจังหวะเอาเองเลย
อ๋อครับครับ
สไตล์ เพราะฉะนั้นจุดคลิตอริสเนี่ยจะเป็นจุดที่สามารถกระตุ้นให้ผู้หญิง
ครับ
ครับ
เสร็จได้
ใช่ครับก็คือโดยปกติเมื่อโดนคลิตอริสตรงนี้ครับ
โอเค อืม ครับ
มีคนบอกว่าพี่อาร์ตไม่สงสัยเลยนะครับ
เอาเงียบเขาผิดหมด
ไม่ ไม่ถามอะไรเลยอ่ะ
ก็ฟังหมอก่อนฟังหมอก่อนใจเย็นๆใจเย็นๆ
อ่ะมีตรงไหนอีกคุณหมอ
อันที่สองครับพี่อาร์ต
ครับ
ครับ
G spot ครับ G spot เนี่ยนะครับเข้าไปจากช่องคลอดใช่ไหมครับจากช่องคลอดเนี่ยนะ
ครับ
ช่องทางที่สองเมื่อกี้
อืม
ท่อที่สองแล้วเราเข้าจากด้านหน้านะครับ
อ่า อ่า
ครับ
ด้านหน้าแล้วก็มือเราก็จะแบบอยู่ด้านหน้า
ครับด้านหน้า อ่า
นิ้วนะครับก็แบบค่อยๆเข้าลึกไปเรื่อยๆสักประมาณ2เซนติเมตรหรือ
2
ครับ
2 เซนติเมตร
เซนติเมตร อ่าอ่าอ่า
นะครับแล้วก็บางคนเนี่ยอาจจะอยู่ลึกเพราะบางคนตัวสูงตัวยาว
ครับ
อืม
บางคนช่องคลอดอาจจะยาวกว่า
ครับ
เพราะฉะนั้นบางคนเนี่ยอาจจะอยู่ตั้งแต่2
อืม
2.5 ได้ไปจนถึง5เซนติเมตรก็มี
สรีระไม่
2 ถึง 5
บางคนก็เลยอาจจะแบบว่าอ่ะถ้าสั้นหน่อยก็อาจจะไม่ถึงอะไรเงี้ย
ไม่ถึง
ครับครับ
ต้องอาศัยท่าบางท่าเข้ามาช่วย
ครับ
ครับครับครับ
ใช่ไหมครับคราวนี้อ่ะสมมติในช่วง2เซนครึ่งถึง5เซนเนี้ยกระตุ้นไปปุ๊บกดขึ้นด้านบนเลยมันจะมีลักษณะคล้ายๆแบบ
ครับ
เป็นเม็ดถั่วเล็กๆ
อืมถั่วเขียว
ขอบกระด้งขอบกระด้ง
ถั่วเขียว เออก็เห็นภาพดี
ก็ได้ครับ
ใช่
ไม่บางคนไม่รู้ไงบางคนอาจจะไม่เห็นภาพแต่ยอดตัววีเนี่ยชัดเพราะว่าเป็นเหมือนแบบภูมิประเทศที่ถ้าเห็นแล้วมันชัดเลยแต่ด้านในเนี่ยเอานิ้วขึ้นมาใช่ไหมคุณหมอ
อ่า อ่า อ่า
ใช่ครับต้องเห็นด้วยความรู้สึก
แล้วสัมผัสจะเป็นยังไงนะฮะ
สัมผัสจะขอบกระด้ง
เหมือนถั่วเขียว
ถั่วเขียว
มันเม็ดถั่วเล็กๆครับ
กี่เม็ดฮะ
เม็ดเดียว เม็ดเดียว
1 เม็ด
ครับ
ทุกคนจะมีอยู่
ครับ
โอเค
สองจุดนี้อย่าได้พลาด
สองจุดนี้อย่าพลาดเพราะว่า
อันไหนไวกว่ากันคุณหมอคริสลาริสกับ
อันใน
G Spot
คลิตอริสไวกว่าครับเพราะว่า
ไวกว่า
คลิตอริสเนี่ยมีเส้นประสาทมีปลายประสาทไปรวมกันอยู่ถึงประมาณ 8,000 เส้น
อยากให้ผู้หญิงถึงสวรรค์ก็พยายามให้เจอแดด
ไม่เจอได้
เออนะช่างมันไม่
เออเนี่ยมีคนบอกผ้าคีริ้ววัวเนี่ยตรงเนี้ยใช่มันคือตรงนั้นไหมใช่ไหมอาร์ต
ใช่ประมาณนั้นแหละ
คุณถามคุณหมอคุณหมอก็
ผ้าคีริ้ววัวคือมันจะต้องเป็นคลื่นๆหยักๆใช่ไหมครับ
แต่มันไม่ได้อยากขนาดนั้น
ใช่ไม่ได้ขนาดนั้นมันจะแบบ
มันไม่ได้อยากมันจะแบบว่า
แค่
นิดนึงอ่ะ
พูดเหมือนช่ำชองพูดเหมือนช่ำชองตรงนั้น โอเคเอาเป็นว่าเราสองจุดนี้แหละ
อ่ะ สองจุดละสองจุดละ
สองจุดนี้ มีอีกไหมฮะ
จุดที่สาม
มีอีก
A spot
เฮ้ย
A
A spot เนี่ยตัว
เอสปอร์ตไม่เคยได้ยิน
A นะครับอยู่ตรงเข้าไปลึกอีกนิดนึง
ครับ
อยู่ตรงหน้ามดลูกคือแบบพอถึง G แล้วใช่ไหมครับ
อ่า
ขึ้นไปลึกอีกนิดนึงก็จะเป็น
ฮะ
A
หมอครับ
ครับ
ไม่ถึงครับ
กลัว ชีวิตนี้ยังไม่เคยเจอเอเลยครับ
ส่วนใหญ่มันอยู่ลึกเข้าไปแค่ไหนคุณหมอมันบอกไหม
ลึกกว่าจีเข้าไปเยอะไหมฮะ
ก็คือสมมุติว่าจากของเดิมเนี่ยถ้าเกิดผู้หญิงไทยสักประมาณ
อ่า
2.5 ถึง 3 เซนแล้วใช่ไหมครับ
อ่าอ่า
ครับ
3 เซนก็ประมาณแค่นี้แต่ถ้าเกิดว่า
อ่า
A spot ก็แบบลึกขึ้นไปอีกหน่อยนึงดัน
อ่าอ่า
อืม
ขึ้นไปอีกหน่อยนึง
อ่าอ่า
อืม
นะครับพอดันไปปุ๊บเนี่ยพอมันจะรู้สึกว่าเฮ้ยมดลูกมันจะแบบแข็งแข็งแบบ
อ่าอ่า
เอามันชนอะไรทักอย่าง
โค้งๆแข็งแข็ง
อ่าอ่า
ชนอะไรแข็งแข็งแล้ว
อ่า
นั่นแหละคือมดลูกแล้วแต่ตรงนี้เนี่ยมันจะอยู่หน้ามดลูกเลยมันจะเป็น
อืม อืม
หรือสัมผัสมันเป็นไง
ปุ่มคือแบบถ้าเกิดว่าเราไปถึงมันแล้วเนี่ยมันจะมีอาการแบบน้ำหลั่งไหลออกมาเลยครับ
เรารู้ตัวไหมฮะผู้ชายเราจะรู้ไหมอ๋อผู้หญิงอ่า
ผู้หญิงผู้ชายจะไม่รู้ผู้หญิงจะรู้ผู้หญิงจะบอกได้ว่าอุ๊ยกำลังอะไรอย่างเงี้ย
ดีเลย
อ๋อเหรอ
ใช่
โอ้โห
อ่ะ ยังไม่พอยังมี
สุดตัว
มีอีกเหรอ
อีก
ลึกกว่านี้อีกเหรอหมอ
มีอีกอ่ะ
มี spot อีกเหรอ
มีอีกครับมีอีก
อ้าวเหรอตรงไหนฮะ
ผ่าน A ไปแล้วไปอะไรฮะ
อ่ะ O spot อันนี้เนี่ยมีทั้งผู้ชายผู้หญิง
อ่า
กระตุ้นผู้ชายก็เสร็จได้เหมือนกัน
อ่า
กระตุ้นผู้หญิงก็เสร็จได้เหมือนกัน
ใต้ข้างใต้นี้เลยไหมฮะ
ครับ
ใช่ครับอ่ะอยู่ตรงไหน
อยู่ไหนฮะ
ถ้าเกิดว่าเป็นผู้หญิงใช่ไหมครับมันจะอยู่ฝั่งตรงข้ามกับ
ครับ
G spot สมมุติอ่ะเรานิ้วเราเข้าไปแล้วเจอ
อืม
อ่า
G แล้ว
อ่า
เราหันควักไปด้านหลังเลย
หาควักโอ๊ย
อืม เปลี่ยนด้าน
<laughs> หมุนเลย
หมออย่าหมุนเร็วขนาดนั้น
หมอครับ เอาออกมาก่อนเลย หรือว่าให้หมุนเลยครับ คือ
ไม่
มึงเอาละเอียดอย่างนี้เลยเหรอ
อยากถามหมอคือเป็นนิ้วพอไหวนะครับเป็นตัวมันไม่เป็นตัวมันไม่
ถ้าเกิดเป็นตัวเนี่ยไม่ต้องหมุน
เฮลิคอปเตอร์
อ่า
ถ้าเป็นตัวเนี่ยใช้องศาเอา
เฮลิคอปเตอร์
ไม่ต้องเฮลิคอปเตอร์
ที่รักหมุนไปพัง แล้วจุดโอผู้ชายอ่ะ
เข้าทางทวารหนักนะครับ
นี่ไง
สตีฟเลอร์
สตีฟเลอร์เขาบอกกดปุ๊บมาเลยเสร็จเลย
คือจริงๆเคยมีแบบคนไข้เงี้ยครับมาตรวจคือแบบมีอาการฉี่ผิดปกติอะไรมาแล้วก็แบบฉี่เป็นเลือดอะไรเงี้ยก็ต้องตรวจดูตัวต่อมลูกหมากพอใส่เข้าไปปุ๊บบอกคลายนะครับแล้วก็กดปุ๊บ พุ่งออกมาเลยครับ
ใส่หน้าหมอเลยฮะ
ไม่โดนครับไม่โดน
ไอ้อาร์ตนี่ก็ลุ้น
จะให้หมอเพื่อนแน่ๆเลย คือกดปุ๊บมาเลย
กดปุ๊บก็แบบขึ้นแล้วก็ ออกมาเลยจริงๆครับ
อะไรที่ดีมากๆนะ
ใช่
มันไม่ได้เรื่องตลกโปกฮาเลยนะ
จริง
ฟังดูมันอาจตลกแต่มันคือเรื่องจริง
โอ้ยถึงเวลาที่คุณจะต้องขึ้นสังเวียนอ่ะมันงงเงินๆนะ
ใช่เพราะฉะนั้นจุดเหล่านี้
เพราะจุดเหล่านี้อ่ะก็เลยเป็นเหตุผลว่าทำไมน้องถึงเฉพาะข้างนอกภายนอกถึงเสร็จแต่ภายในไม่เสร็จเพราะว่ากระตุ้นผิดจุดหรือไม่ได้กระตุ้นหรือเปล่าครับ
เหมือนที่อาร์ตบอกปัดน้ำฝนไปเรื่อยๆด้วย
ครับผมบางทีพี่อาร์ตเปิดเบอร์แรงฝนตกหนักไหม
แล้วแต่อาการ
อาการเขาหรืออาการเรา
อาการผม
แล้วแต่ว่ากระเฮี้ยนกระหือรือหรือเปล่า
คือถ้ามาเต็มๆอ่ะโอ้โห
เปิดแรง
EFM Gentleman Man Man คุยกันครับ